แยงผึ้งเลยพี่น้อง
ฟ้าหนาวเย็น แต่เราไม่หวั่น ผ่านคืนหนาวนี้ ด้วยกันเรื่อยไป ฟ้าหนาวเย็น แต่เรา ใจ รักเรายังอยู่
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้แม่ Nid กับพามา เก็บผักกุ่มจ้ะพี่น้องเนื่องเนื่องด้วยแม่ Nid ขับรถผ่านมาพอดี ผ่านมาพาลูกมาเรียน จูจิกซูจ้ะพี่น้องผ่านมาพอดีมาเห็นต้นนี้ต้นนี้เป็นต้นที่ กิ่งมันต่ำมากมันเก็บง่ายพี่น้องเพราะว่าแม่ Nid เห็นหลายต้นแล้ว มันสูง สูงโพดโพบกโม่บกแตง เก็บบ่ได้เกินเอื้อมพี่น้องแต่ว่า ต้นนี้บอกเลย กิ่งต่ำมาก ต่ำทำไหนเดี๋ยวตามมาเก็บนำกันจ้ะ นี่เบิ่งต้นใหญ่เขาเด้อพี่น้องสูงสุด สูงสุดปลายลูกหูลูกตาแต่นี่จ้ะพี่น้องจุ่มนี่ละจุ่มนี่ละ ที่เฮาสามารถเก็บได้นี่นี่นี่เห็นบ่ เริ่มสิเฒ่าแล้วเนี่ย แต่ก็ยังเก็บได้อยู่พี่น้อง เอาไปอั่น คั่นดองเขาเอิ้นอิหยังกอกส้มผักผักกุ่มเนาะ ตรงนี้ก็สิเป็นประมาณว่าติดถนนแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง คนขับรถไปขับรถมาเขาเจ้าก็สิ งงงอยู่ ว่าแม่ Nid เฮ็ดหยัง แต่ว่าแม่ Nid ก็บ่ได้แคร์จ้ะพี่น้อง <laughs> บ่ได้แคร์สายตาคนจ้ะ เพราะว่ามันมันบ่ได้มีเจ้าของอยู่แล้ว เนี่ย ไปหลายต้นแล้ว มันประมาณว่าสูงโพดเอาบ่ไหวพี่น้อง สูงหลายเฮาเก็บบ่ไหว เนี่ยผักกุ่ม นี่พี่น้องนี่ นี่ นี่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  รถจอด รถติดเขาเจ้าเลิกงานพี่น้อง อยู่ติดริมถนนเลย คนเขาก็สิว่าโอ้เฮ็ดหยังเนาะสาวอันนี้ แต่แม่นิดบ่ได้งึด I don't งึดค่ะพี่น้อง เขาบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้เขา <laughs> นี่ ถ้าซ่ากว่านี้ดอกบานแล้วเป็นเขาสิกลายเป็นใบ เป็นใบแล้ว นี่ แยงผึ่งเลยพี่น้อง นี่ก็ยังสูงเกือบสิเอื้อมบ่ถึงอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าเฮาอย่าไปหักกิ่งเขาจ้ะพี่น้องปีหน้าเดี๋ยวสิบ่มีให้เก็บสิอยู่สูงเด้อบัดทีนี้ แม่นบ่ล่ะ เฮาก็เอาแต่เก็บแต่อันยอดอันนี้เขา อืม อืมพี่น้อง ช่ออ่อนๆ หรือชื่อภาษาอังกฤษเขาจะเอิ้นว่า เมเปิล เมเปิล เมเบิล จังซี่นะพี่น้อง แต่ว่า คนไทยตั้งให้ชื่อว่า ผักกุ่ม ผักกุ่มเมืองนอก เห็นขนาดนี้ไม่เก็บได้ไง ไม่เก็บไม่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าปกติจะเจอแต่กิ่ง กิ่งสูงสูงต้นสูงสูงเอาบ่ได้ กำลังสวยๆเลยนี่ อึบอึบ สวยสวยยอดสวยสวย อืมนี่เลย พอดีเลยพี่น้อง พอดีเลยเก็บสะดวก บ่สูง มันจะเหมาะเจาะอะไรขนาดนี้ นี่ มื้อนี้ก็ท้องท้องฟ้าสดใส แดดดีอากาศดีดี อึบอึบนี่ พี่น้อง เอา เอาแค่เต็มตาหน่อยก็พอแล้ว เต็มเต็มมือละสิล้นละสิล้นละ นี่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  นี่อันนี้อ่อนๆเนี่ย ดอกบ่ทันบาน อันเอียงก็เขาเอิ้นเนี่ยใบอัน ใบโตจริงอ่ะ ที่จะอันเนี้ย ส่วนมากเขาจะ ดอกออกก้อนใบพี่น้อง ดอกก้อนใบ อืม นี่ คือดอกอีหยังเนาะ อืมฟังนี่ โอ้ยมือเหนียวเหรอพี่น้องเห็นบ่เกสรเขา เกสรเขาอันเฮ็ดให้มือเหนียวพอแล้วล่ะเอาจุ่มนี่ก็พอแล้ว อึ๊บ หล่น เอาแค่นี้ล่ะ บ่ได้หมดง่ายเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งความใหญ่อลังการของต้นนี่ สงสัยต้นหลายปีแน่ๆเลยนี่ นี่พอแล้วเอาแค่จุ่มนี่ล่ะ นี่ เต็มละ จ้าพี่น้องมื้อนี้เบิ่งคลิปเก็บผักกุ่มมื้อนี้แต่เต็มตาพี่น้องพอแล้วพอแล้ว บ่หมดง่ายดอกจ้าพี่น้องเต็มต้นต้นใหญ่อลังการมากเป็นต้นที่ใหญ่มากแล้วก็ ต่ำด้วยเห็นบ่นี่ เห็นบ่สูงแค่หัวแม่นิดแค่นิดเดียวนึงอยู่ข้างหลังนี่พี่น้องจ้าพี่น้องคลิปนี้แม่นิดก็ขอไปกันเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่นิดนำเด้อพี่น้องจ้าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีและโชคดีตลอดไปจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายกลับบ้านจ้าเดี๋ยวใส่เบิ่งนี่เห็นปะความต่ำของเขาอ่ะเห็นปะเนี่ยก็เลยเก็บง่ายอ่ะพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวจะให้เบิ่งความใหญ่ของต้นเด้อเบิ่งความใหญ่ของต้นพี่น้องเหลืองเหลืองทองทองนี่แมนเมดเด้อนี่เบิ่งความใหญ่พุ่น